ครับ หลังจากตี้เฮาได้เขียนภาษาล้านนาเป๋นแล้วนะครับ เฮาจะอนุรักษ์ไว้นะครับ มันก็ คนอื่นตี้เปิ้นบ่ฮู้บ่หันตวยนี่เปิ้นก็คงบ่เข้าใจ๋นะครับ เฮาจะเอาไปอธิบายเป๋นภาษาล้านนาอย่างอี้มันก็คงยากลำบากพอสมควรนะครับ คนตี้ฮู้ภาษาไทย ภาษาล้านนาเนี่ยมันมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องเผยแพร่ไปในโลกภาษาปริวรรตนะครับ ในปี๋ 28 นั้นเปิ้นได้แบ่งภาษาปริวรรตออกเป๋นสามแบบนะครับ ก็คือแบบตี้นึ่งเนี่ยเปิ้นจะเอาใจ๊ในก๋านแปลหลักศิลาจารึกเอกสารโบราณต่างๆ นะครับ ในปั๊บสาใบลานนะครับ อันส่วนนั้นเฮาบ่อู้เถิงแล้วนะครับ แบบตี้สองนั่นก็คือก๋านยืมเอาภาษาไทยนะครับ อักษรไทยเนี่ยมาปรับเทียบเป๋นอักษรล้านนานะครับ ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ แต่ไส้ในเป๋นภาษาล้านนานะครับ ส่วนมากก็ได้ ก็เอาใจ๊เขียนวรรณกรรมต่างๆ เหมือนกั๋นนะครับ แต่ก็มีข้อเสียอยู่อย่างนึ่งว่าคนทั่วไปบ่สามารถตี้จะเข้าเถิงได้หรืออ่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำหื้อเสียงเพี้ยนนะครับ เพราะฉะนั้นคนตี้อ่านได้นั่นก็คือคนตี้ฮู้ภาษาล้านนาเท่านั้นนะครับ สำหรับแบบตี้สามนี้นะครับ เฮาจะอู้เฉพาะแบบเดียวนี่แหละครับ เพราะว่ามันใจ๊สำหรับคนทั่วไปนะครับ จะเป๋นคนไทยลุกไหนมา ฝรั่งมังค่า หรือคนเมืองตี้บ่ฮู้ภาษาล้านนาเนี่ยนะ ก็อ่านแบบนี้ได้นะครับ ก็จะได้สำเนียงตี้ใก้เคียงตี้สุดอะนะครับ ก๋านเขียนภาษาปริวรรตแบบตี้สามนี่นะครับ ก็คือก๋านเอาภาษาไทยนะครับ มาเขียนสะกดต๋ามกำอู้ตี้ภาษาล้านนาเปิ้นอู้กั๋นนั่นนะครับ เสียงออกมาอย่างใดเฮาก็เอาภาษาไทยไปสะกดอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ เนื่องด้วยภาษาไทยกับภาษาล้านนานั่นน่ะ ระบบก๋านผันเสียงมันบ่เหมือนกั๋นนะครับ คนละแบบ คนละรูปแบบนะครับ มันก็จึงมีข้อจ๋ำกัดหลายประก๋านทีเดียวนะครับ ตี้จะเอามาเขียนหื้อมันได้ตรงเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีก๋านดัดแป๋งอยู่ประมาณสี่ห้าจุดนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็แต่ละคนนะครับ ตี้เปิ้นเขียนออกมานั่นน่ะ มันอาจจะบ่เหมือนกั๋นนะครับ ก็แล้วแต่แนวความคิดของใผของมันนะครับ เฮาก็คงบ่ว่ากั๋นนะครับ เฮาเอาหื้อต่างคนต่างเขียนไปเรื่อยๆ แล้วก็แถม 100 200 ปี๋ไป หลานเหลนเปิ้นหันอย่างใดนะครับ ก็หื้อเปิ้นมาพิจารณาใจ๊กั๋นก็แล้วกั๋นนะครับ ในส่วนของผมนั้นนะ ผมจะอู้ในส่วนของผมเต้าอั้นนะครับ ตี้ผมดัดแป๋งแล้วหื้อมันใก้เคียงเข้าสู่ระบบสากลนะครับ หื้อมันได้ใจ๊กั๋นทั่วไปนะครับ มา ลองมาดูเลยนะครับ เม่ย เม่ยแตกนะ ได้ยินว่าเสียงเม่ยนะครับ เม่ย เม่ยแตก สะกดไปต๋ามนั้นเลยนะครับ เม่ย เม่ย เมย เหมย เม่ยนะครับ เม่ยนะครับ เสียงโทนะครับ เม่ย เม่ยแตก เม่ยแตกนะครับ แตกเสียงเอกก็ได้นะครับ อู้เถิงว่าอ่านแบบภาษาไทยแล้วนะครับ มันก็เม่ยแตกนะครับ เม่ยแตก หมอก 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 หมอกในภาษาไทยก็เรียกหมอกนะครับ หมอกควันนะครับ ควัน ได้ยินเสียงควันแล้วก็ต้อง ควันในภาษาไทยก็อย่างอี้แหละครับ ควันนะครับ ควัน หมอกควัน ควันปิ๊ดนะครับ ควันปิ๊ดนะ นี่ตั๋วปะนะครับ เขียนแบบภาษาไทยเลยนะครับ ปิ๊ด ปิ๊ดนะครับ ปิ๊ด ปิ๊ดเสียงตรีนะครับ ปิ๊ดเสียงตรี ก็ใจ๊ไม้ตรีแหละครับ ปิ๊ดนะครับ ปิ๊ด มันเป๋นเสียงตรีนะครับ ก็ต้องใจ๊ตั๋วปะเขียน มันต้องใส่ไม้ตรีอะครับ ตั๋วปอปานะครับ ตั๋วปอปานี่ผันได้กู้เสียงนะ เป๋นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับ อาทิตย์นะครับ บางครั้งในภาษาล้านนาเปิ้นฮ้องว่าสุริยานะครับ สุรี สุริยานะครับ วันนี้จะเขียนเป๋นอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ก็คือพระอาทิตย์นั่นแหละครับ อาทิตย์นะครับ ได้ยินเสียงติ๊ดนั่นนะครับ มันตอเต่านะครับ ตั๋วตะ ตั๋วตะ ตั๋วทอทหารยืมมาเป๋นตั๋วตะ ตั๋วอันบ่เกี่ยวกั๋นละนะครับ เฮาเอาเสียงเฮาว่านะ อาทิตย์นะครับ ติ๊ด ได้ยินเสียงติ๊ดก็ไม้ตรีนะครับ ติ๊ดนะ อาทิตย์นะครับ ความจริงมันเป๋นอาทิตย์นะครับ ถ้าเฮาอู้เถิงเป๋นภาษาไทยนะครับ แต่ทีนี้มันเป๋น ภาษาไทยป๋นกำอู้นะครับ มันก็เป๋นปริวรรตแบบสามเนี่ยนะครับ อาทิตย์นะครับ ได้ยินเสียงอาทิตย์นะ สะกดหื้อได้เสียงเป๋นอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ โดยตี้ว่ารากศัพท์นี่ก็บ่จ๋ำเป๋นจะต้องสวยงามนะครับ ขอหื้อมันได้เสียงนะครับ สลัวนะครับ สลัว สลัวนะครับ อันนี้มันสะ มันออกเป๋นสะหลัวนะครับ ถ้าอู้เป๋นไทยนะ สะนะครับ ต้องสะ สะมันก็ต้องใส่ไม้จัด เนี่ยครับ สลัวนะครับ สะนะครับ อันนี้มันแยกกั๋นไปแล้ว เอาใส่นี่แหมหน้อย สลัว สลัว หื้อมันหลัวไปเลย ถึงแม้ว่าจะเอาใส่ ถ้าบ้านก็เอาใส่ตั๋วหะนี่ก็ได้ เพราะมันเป๋นกำอู้แล้วครับ ต๋ามกำ สลัวนะครับ สลัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ สลัวเมฆ เพราะว่านี่มันเป๋นภาษาไทยเขียนนะครับ มาต๋ามกำอู้นะครับ สะกดเอานะครับ บ่เกี่ยวกับรากศัพท์นะครับ เมฆ หม่น หม่น หม่นมัว ขาวจ๋อง ขาวจ๋อง จ๋องนะครับ อันนี้มันจองนะครับ จอง จ่อง จ้อง จ๊อง จ๋อง จ๋อง ป่อง ป่องเส้านะครับ เส้า เส้าเสียงโทพิเศษนะครับ ถ้าเฮาเขียนแบบนี้นะ คนไทยเปิ้นก็อ่านว่าเส้านะครับ เส้ามันโทปกตินะครับ มันคนละเสียงนะครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นอ่านว่าเส้านะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ มันจะขึ้นจากโทปกติไปแถมเสียงนึ่งนะครับ ระดับนึ่งนะฮะ หรือครึ่งเสียงอะไรประมาณนั้นนะครับ เอาว่ามันคนละเสียงกั๋นแล้วกั๋นนะครับ เส้ากับเส้ามันคนละเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นในภาษาไทยเปิ้นบ่สามารถตี้จะเขียนได้นะครับ บ่สามารถตี้จะเขียนได้ บ่มีทางเลยนะครับ เพราะว่าเปิ้นมีวรรณยุกต์โทพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเฮาจะเขียนอี้มันก็ได้แค่โทปกตินะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงดัดแปลงนะครับ ผมเอาจุดประดับไว้นะครับ หื้อมีความหมายว่าความจุดประกอบกับไม้โทเนี่ย หื้ออ่านเป๋นโทพิเศษนะครับ อ่านว่าเส้านะครับ อย่างอี้นะ กำนี้นะครับ ก็โปรดเข้าใจ๋ไว้ด้วยนะครับ ผมได้อธิบายไว้ในวิดีโอตี้แนบแล้วนะครับ มันเป๋นข้อจ๋ำกัดนะครับ มันบ่ฮู้จะเยียะใดแล้วนะครับ เส้านะครับ ฝืดนะครับ ฝืด ฝืดนะครับ ฝืดกัดนะครับ ตั๋วนี้มัน ตั๋วกะนะครับ กัดนะครับ กัด มันได้ยินเสียงกัดแล้วมันต้องกอไก่นะครับ กัดนะครับ กัดนั้นเสียงตรีกับไม้ตรีนะครับ กอไก่เป๋นอักษรก๋างนะครับ ผันได้กู้เสียงนะครับ กัด หาย หายใจ๋นะครับ อันนี้มันใจ๋นะครับ หายใจ๋ก็ใส่ไม้จัตวาไปหาครับ ปายนะครับ ปายใน ปาย ได้ยินเสียงปายมันปอปาแหละครับ ปายในนะครับ เฮาใจ๊ไม้ม้วนได้นะครับ เพราะว่าในภาษาไทยเปิ้นใจ๊ไม้ม้วนนะครับ อ่อน อุ่นนะครับ โทษที อุ่น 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 อุ่นเอ้า อุ่นเอ้า เอ้า เสียงโทพิเศษนะครับ เอ้า เอ้า นะครับ ใส่จุดไปประดับ ถ้าบ่อั้นมันก็ได้แค่เอ้านะครับ เอ้า เอ้า มันเสียงโทปกตินะครับ ใส่จุดไป เอ้า มันถ้าเขียนสไตล์นี้สามารถเขียนได้กู้เสียงนะครับ แตบ แตบ นอนเซา แตบนะครับ ได้ยินเสียง เสียงตอเต่าแล้วนะครับ มันตอ มันต้องแตบนะครับ แตบ ไม้โทนะครับ แตบ แตบ แตบนอน นอนเซานะครับ อย่างอี้มันสะกดง่าย มันเป๋นหยัง นอนเซา ภาษาไทยก็เขียนอี้ แล้วก็เห่า เห่าฮ้อนนะครับ ฮ้อน ได้ยินเสียงฮ้อนแล้วก็ ตั๋วฮอนกฮูกนะครับ ฮ้อนนะครับ ตี้ ตี้ไหน อันนี้มันแบบสองนะ มันต้องเขียนอี้นะ ตี้นะครับ แต่นี่มันเป๋นแบบสามแล้ว มันตี้ มันต้องตอเต่านะครับ ตี้ ตี๋ ตี้ โทนะครับ เสียงโทนะครับ ตี้ ตี้ไหน ก็นะครับ มันก็คือ ก็นั่นนะครับ ก็นะครับ ปริวรรตแบบสองก็เขียนอี้นะครับ ก็นะครับ ก็คือข้อนะครับ ปริวรรตแบบสามก็เขียนก็เหมือนกั๋นนะครับ แต่เวลาอ่านนะ มันออกสำเนียงว่าก่อนะครับ ตี้ไหนก็เผานะครับ เผา เอา โจ๋รนะครับ อันนี้มันโจรนะ เอาโจ๋รนะครับ โจ๋รใส่ไม้จัตวานะครับ เลี่ยน เลี่ยนร้อน อันนี้เสียงตรีมันบ่ค่อยมีปัญหานะครับ ป่าไม้ หมดนะครับ หมด อันนี้มันหมดนะครับ เขียนแบบไทยแล้วมันต้องอ่านแบบคนไทยอ่านก็ว่าหมดนะครับ หมด ใส่ไม้จัตวาเนี่ย หื้อฮู้ว่าออกเสียงจัตวาคือหมดนะครับ หมดเสี้ยง เสี้ยง เสียงโทพิเศษนะครับ เสี้ยง เสียงโทพิเศษก็ใส่จุดไปฮะ มันก็เขียนอย่างนี้ได้กู้เสียงเลยนะครับ จะเอาเสียงไหนก็ได้นะครับ เมืองเฮา เมืองเฮา ได้ยินเสียงเฮาแล้วก็ ฮ นกฮูกนะครับ เฮานะครับ ออร่านะครับ ออร่า ออร่า มา ซ้ำนะครับ ซ้ำ อันนี้บ่มีปัญหานะครับ ออร่านี่มันเป๋นภาษาฝรั่งนะครับ ออร่านะครับ ออร่ามาซ้ำ เย็นนะครับ ทีนี้ตั๋วชุดยอยักษ์มาแล้วครับ เย็นนะครับ ตั๋วนี้เก๊าเดิมมันเป๋นตั๋ว อย นะครับ อย อย่างเงี้ยครับ อ่านว่าเย็นนะครับ ตั๋วยี่นะครับ ถ้าเป๋น อย อย่างอี้อ่านว่าเย็นนะครับ แต่ถ้าจะเป๋น ย ตั๋วเดียวอย่างเงี้ย อ่านว่าเย็น ย นะครับ เย็น อย่างเงี้ยนะ เย็นนี่ก็มีนะครับ ในโบราณมันก็มีนะ ยักษ์เย็น ยักษ์เย็น อะไรอย่างเงี้ยนะ ยักษ์เย็น ยักษ์เฒ่า อันนี้เย็น เย็น เย็นหนาวนะครับ ความหมายของกำนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเป๋นตั๋ว อย อี้ก็อ่านว่ายอ อ่านออกสำเนียงยอยักษ์ไทยนะครับ อ่านว่าเย็นนะครับ เย็นนะครับ ถ้าเฮาจะเขียนแบบนี้เหรอ แบบไทยเนาะ เขียนแบบไทย แต่ก็ยังว่านะ มันได้นะครับ เย็นนะครับ หื้ออ่านแบบไทยอย่างเงี้ย แต่พอไปเจออย่างอี้แล้วครับ มันมายิงฮะ ยังฮะ มันบ่ได้นะครับ มันจะมั่วกั๋นไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาต๋ามนี้นะครับ ก็คือถ้าตั๋ว อย นี่อ่านเป๋นยอยักษ์ไทยนะครับ ถ้าเป๋นตั๋วยอโดดๆ อี้อ่านเป๋นยอล้านนานะครับ ยอ ยัง เย็น ยิง ยัง อย่างหมู่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะบ่ได้สับสนนะครับ อันนี้ข้อนี้มันจะเป๋นข้อยกเว้นนะครับ ในก๋านอ่านชุดยอยักษ์นะครับ แต่ถ้าเป๋นยอหญิงก็อ่านเป๋นออกไปตางยอขึ้นจมูกเหมือนกั๋น ยอยักษ์ไทยเหมือนกั๋นนะครับ เย็นค่ำนะครับ เย็นค่ำซึม เห่า เหงา เย็นค่ำซึมเหงา หัวหมุน หัวหมุนเมา เซ ผัด อันนี้มันผัดนะครับ เขียนแบบไทย อ่านแบบไทย อันนี้มันผัดนะครับ ผัด เฮาก็ใส่ไม้จัตวาหื้อเปิ้นเนี่ยครับ ตะเวิ้นนะครับ อันนี้มันตะนะครับ เอา อันนี้มันตะนะครับ ตะ ตะเวิ้น หมุนผัด ตะเวิ้น ตะเวิ้นนะ เวิ้นเสียงโทพิเศษนะครับ เวิ้น ใส่จุดหื้อเปิ้นเหียนะ อย่างเงี้ยมันง่ายนะครับ จะเอาเสียงไหนก็พร้อมเขียนนะครับ ถ้าใจ๊ระบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อใดวันใดถ้าภาษาไทยเปิ้นกำหนดวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อก็ เฮาก็จะต้องใจ๊ต๋ามนั้นนะครับ ถ้าบ่มีวรรณยุกต์พิเศษ ผมก็จะต้องใจ๊อย่างอี้ไปตลอดนะครับ ถ้าเปิ้นบ่กำหนดมานะครับ เอา ได้แล้วนะครับ ทีนี้เฮามาอู้เถิงจ๊อยแล้วนะครับ ในก๋านจ๊อยนั้นนะครับ ถ้าสมมติว่ามันเป๋นในลักษณะอย่างอี้เนี่ย มัน 4 บาทนะครับ เฮาจะจ๊อยแบบวิงวอน หรือป๊าวก๋วยใบก็ได้ หรือม้าย่ำไฟก็ยังได้นะครับ ถ้าจะเอาโก่งเหียบงเนี่ย มันควรจะเป๋น 5 บาทนะครับ เพราะว่ามันจะมีลูกเลี้ยว ลูกอะหยังได้นะ อันนี้เฮาแค่ธรรมดา 4 บาท เฮาก็ไปธรรมดาแล้วนะฮะ อย่างนี้นะ มันซ้ำ ซ้ำมันก็ ซ้ำมันเป๋นไอ้เสียงตรียาว เพราะฉะนั้นเฮาก็เอื้อนได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันปิ๊ดนะ ปิ๊ดมันก็เอื้อนยาวบ่ค่อยได้เต้าใดนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็บ่เอื้อนก็ได้นะครับ หรือจะเอื้อนนิดหน่อย หรือบ่เอื้อนก็ได้นะครับ เอามาเอื้อนตรงก๋างนี่นะครับ เอาแบบป๊าวก๋วยใบนะครับ มาป๊าวก๋วยใบก็มาเอื้อนตรงก๋าง เฉพาะตรงก๋างก็พอนะ อย่างเงี้ยนะครับ นักค่าวเขียนค่าวได้แล้วก็ต้องจ๊อยได้นะครับ เพราะว่าเฮาเขียนค่าวจ๊อยนะครับ ถ้าบ่อั้นก็ มันก็บ่เปลี่ยนไปต๋ามนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะจ๊อยคุกคักคุกคักอย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาเขียนค่าวได้ เฮาต้องจ๊อยได้ หื้อเป๋นทำนอง เป๋นเหมือนกับเพลงนั่นนะครับ ลองมาฟังเลยนะครับ หมอกควันปิ๊ด อาทิตย์สลั เมฆหม่นมัว ขาวจ่องป่องเศร้า ปืดกัดหายใจ๋ไปในอุ่นเอา แตบนอนเศร้าเห่าฮ้อน ตี้ไหนก็เผาเอาจ๋นเลี่ยนร้อน ป่าไม้หมดเสี้ยนเมืองเฮา ออร่ามาซ้ำ เย็นค่ำซึมเหงา หัวหมุนเมาเสพัดตะวืน หัวหมุนเมาเสพัดตะวืน ครับ ก็เป๋นจานี้แล